มาแล้วจ้า นี่ออกถนนเห็นไหมบ้าง วันนี้ น่าจะเครื่องบินทหารนะคะแถวนี้มันมีที่ตั้งของค่ายทหารด้วยไง เสียงดัง แต่ที่บ้านนี่คือ เขามาติดแอร์มาติด อะไรอะประตูกระจกอะค่ะเอาไว้กันเสียงเครื่องบินเนาะกัน รำคาญอะไรเงี้ยเขาติดให้ฟรีนะคะ เพราะมันอยู่ใกล้ค่ายทหารไงเวลาเขาฝึกรบฝึกอะไรกันมันเสียงดัง ก็เลยโชคดีไปค่ะที่ ได้ เด็กๆก็กลับบ้านกันแอบถ่ายแป๊บนึง นี่ค่ะบ้านเมืองเขาเนาะ เมืองญี่ปุ่น ทุกทีอ่ะหนูจะกลับไทยปีละครั้งนะแต่มันติดโควิดไงแล้วก็ ลูกสาวเข้าโรงเรียนด้วยก็เลยไม่ได้กลับ ภาวนาขอให้โควิดซาเร็วๆเนาะหรือได้ฉีด วัคซีนเร็วๆเนาะ จะได้กลับไปไทยไง นี่จ้า บ้านเมือง ติดเดินเร็วค่ะติดเดินเร็ว <laughs> เด็ก เดินเร็ว เด็กโรงเรียน นี่ก็จะโรงเรียนใหญ่ขึ้นมานิดนึง บ้านคนก็จะอยู่แบบติดกันอะไรเงี้ย เมื่อกี้เรามาทางนี้ใช่ไหมล่ะ โอเครถญี่ปุ่นเขาก็จะจอดให้นะคะถ้า เราจะข้ามถนน ไม่ต้องมีไฟแดงเขาก็จะจอดให้นะคะ ญี่ปุ่น เซเว่น เซเว่น จอดรถเซเว่นเนาะ ซื้อขนมไปฝากไอ้ตัวเล็กหมดละ เยอะเลย เพราะนางไม่มาไง ตัวแสบไม่มาด้วย สงสัยเหนื่อยจัด เล่นที่โรงเรียนเป็นครึ่งชั่วโมง สงสัยเหนื่อย นี่ค่ะร้านยา โอ้ นม แวะซุปเปอร์ไปซื้อนม นมลูกจะหมดแล้ว นมสด เดินกลับบ้านกันจ้า นี่ก็เนิน เด็ก <coughs> ถ้าพ่อแม่ทำงานเขาก็จะฝากลูกเนาะ เขาจะฝากลูกไว้ถึง6 โมง 5-6 โมงเงี้ยค่ะ เขาจะฝากลูกไว้ถึงตอนเย็นเลย แต่ไอตัวเล็กรู้สึกว่าวันนี้ เข้าไปทำพิธีมอบตัว เข้าห้องเรียนแค่นั้นแหละค่ะ ทำพิธีมอบตัวเข้าห้องเรียนเนี่ยเนาะ โรงเรียนเด็ก ถ่ายเด็กอีก ถ่ายเด็ก เข้า8 โมง เข้า9 โมง ทำพิธีเสร็จ 10 โมง โอ้แล้วก็เล่นอีกครึ่งชั่วโมง กว่าจะกลับบ้าน รถขนส่ง ยามาโตะ ยามาโตะ มันจะโล่งๆหน่อย โชคดีค่ะ รถเยอะ แต่ที่จอดรถแบบนี้นี่คือเสียค่าจอดนะคะ ค่าจอดรถแพงนะที่ญี่ปุ่นอะ บ้านเรายังโชคดีอะจอดฟรีอะ แต่ที่จอดฟรีก็มีนะคะ แต่เป็นพวกที่แบบ เวลาเราไปซื้อของอะไรเงี้ย ซื้อของเสร็จแล้วก็เอาบัตรไปให้เขาปั๊มเนาะ ออกมามันก็จะจอดฟรีเวลาซื้อของ แต่อะไรพวก บ้านเช่าอะไรเงี้ย ต้องซื้อที่จอดเองนะคะ ต้องซื้อที่จอดรถเอง ห้องเนี้ยต้องซื้อที่จอดรถเอง เหนื่อย เดินเหนื่อย เดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ